สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาทำน้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับนะคะ อันนี้มะขามก็ จะมีประมาณ1 ขีดนะคะ แล้วก็หมูสับประมาณ2 ขีด หรือ200 กรัมเนาะก็จะมีเกลือเม็ดนะคะ เกลือเม็ด อันนี้ เราก็จะมาลดเปรี้ยวสักหน่อย น้ำตาลมะพร้าว กระเทียมประมาณ5 กลีบนะคะ อันนี้หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะพริกก็ตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวย่าจะพาไปโขลกเลยนะคะ เราไปโขลก มะขามกันนะคะมะขามอันนี้ย่าก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อม อันนี้เรา ก็จะมาโขลกมะขามกันนะคะ นี่ค่ะ นี่มะขามใส่ไปเลยนะคะโขลกให้ละเอียดแล้วก็ เกลือนี่นะคะ เกลือเม็ด ใส่ไปเลยนี่เราก็จะโขลก โขลกจนกว่าละเอียดนะคะ ตอนนี้เราก็โขลกนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ กระเทียม กระเทียมแล้วก็โขลกให้ละเอียด อันนี้เราก็ใส่พริก พริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆ ตามที่เราชอบ อันนี้ย่าก็จะใส่ประมาณนี้ก็เผ็ดเยอะแล้วนะ อันนี้เราก็จะโขลกพริกให้ละเอียด นี่เราก็จะเอาหมูสับโขลกลงไปนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะพาไปผัดนะคะ เราไปผัดกันเลย นี่นะคะ เราก็จะเอามาผัดได้เลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าหมูจะสุก แล้วก็จนกว่ามันจะเปลี่ยนสีนะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคราวนี้เดี๋ยว ลืมไป ย่าลืมไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อย่าลืม ใส่น้ำตาลมะพร้าวตามเราชอบเลยนะคะ ประมาณ 100 กรัม ก็ไม่ถึงนะ ประมาณ 50 กรัมเนาะ ประมาณ 50 กรัม ผัดไปเรื่อยๆ ใกล้ละ ใกล้ละ อีกแป๊บนึง อีกสักแป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำพริกมะขาม นี่นะคะ ก็ผัดได้ที่แล้ว คราวนี้เราก็จัดใส่จานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจานผักของเรา นี่นะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานได้เลย ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่หมดมาจากไหนเนี่ย นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับน่ากินไหมคะ ผักสดๆนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนไหนชอบเผ็ดมากก็มีพริกนะคะ พริก นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับผักสดๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ